ลุยพาชิวมาแล้วครับ กินเล่นเที่ยวก็ว่ากันไป
ครับผมถึงตอนนี้เราก็จะใส่ เม็ดมะแขวนนะครับที่เราตำไปแล้วนะครับ ใส่ไปเลยครับ แล้วก็เราก็จะใส่ใบมะกรูดนะครับ ครับผมเป็นอันเสร็จนะครับ แกงกะหล่ำนะครับใส่กระดูกซี่โครงหมูนะครับ สวัสดีครับวันนี้ลุยพาชิวนะครับ จะพามาทำ แกงกะหล่ำนะครับ อันดับแรกเราก็ หั่นกะหล่ำกันก่อนเลยครับ เราก็เอาแกนกลางมันออกนะครับ แล้วเราก็หั่นเลยนะครับ แล้วก็เอาแช่น้ำเลยนะครับ เราก็จะทำชิ้นใหญ่หน่อยนะครับ กลับไว้แกงนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ ก็แช่น้ำครับ ครับผมเสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นซี่โครงนะครับ หั่นตาม ตามซี่โครงได้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ผมตอนนี้เราก็ตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันลงไปครับ เสร็จแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ แกงลงไปคั่วเหมือนเดิมนะครับ พริกแกงลงไปผัด ให้หอมนะครับ แล้วก็ใส่ซี่โครงลงไปเลยครับ ซี่โครงหมูนะครับ ลงผัดไปผัดให้หอมเลยนะครับ เราเติมน้ำล้างครกลงไปหน่อยนะครับ แล้วก็ผัดต่อนะครับ เอาให้ พริกแกง เข้าไปถึงเนื้อ หมูนะครับกระดูกหมู ให้สุก พอดีพอดีนะครับเดี๋ยวเราค่อยเติมน้ำไปนะครับ ผมได้ที่เราก็ ใส่น้ำลงไปเลยครับ นี่ก็เร่งไฟเลยนะครับ เราจะต้มให้หมูเปื่อยนะครับอาจจะได้ต้องใช้น้ำอีกสักหน่อยนะครับ ผมเราก็เติมน้ำลงไปอีกหน่อยนะครับ แล้วเราก็มารอให้หมู เปื่อยนะครับ ผมตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ เราจะต้มไปเรื่อยๆนะครับจน น้ำแห้งนะครับจนซี่โครงเปื่อยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยใส่ผักกันนะครับ ผมหมูก็เริ่มเปื่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ กะหล่ำลงไปเลยนะครับ เราก็จะ ต้มให้กะหล่ำเปื่อย แป๊บนึงนะครับ ครับผมถึงตอนนี้เราก็จะใส่ เม็ดมะแขวนนะครับที่เราตำไปแล้วนะครับ ใส่ไปเลยครับ แล้วก็เราก็จะใส่ใบมะกรูดนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราก็มาปรุง กันได้กันได้เลยครับ เริ่มจากเกลือนะครับ ผงชูรสนะครับ ผงปรุงรสนะครับ ครับผมก็ปรุงรสตามใจชอบเลยนะครับ ครับผมเป็นอันเสร็จครับ เดี๋ยวเราก็จะตักใส่ถ้วยนะครับ ครับผมเป็นอันเสร็จนะครับ แกงกะหล่ำนะครับใส่กระดูกซี่โครงหมูนะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ ลุยพาชิว กินเล่นเที่ยวนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ